รายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ได้รับวางบิลเลขได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัด สำหรับเอกสารดังนี้ ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง ค่ะ เข้าที่โปรแกรมนะคะ แล้วก็เข้าที่เมนูหลักก่อนค่ะ เลือก ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กด Workflow ค่ะ เลือกไอคอนใบรับวางบิล พี แอล นะคะ สาขาเลือก ศูนย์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  ค่ะ สำนักงานใหญ่ค่ะ เล่มเอกสารเลือก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ใบวางบิลค่ะ กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการนะคะ เลขที่ไม่ต้องใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงใส่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ ค่ะ วันที่วันที่ สิบเก้า ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ ผู้ขายไม่ต้องใส่นะคะ ชื่อย่อกดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกบริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัดนะคะ กดเลือกค่ะ หมายเหตุนะคะ รับวางบิลจากลูกค้าค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่รายการ Invoice นะคะ ตรงเลขที่อ้างอิงกดจุดแล้ว Enter ค่ะ เลือกรายการที่ทางบริษัทอาหารสัตว์ไทยสวนหลวงจำกัดมาวางบิลนะคะ ก็คือเลขที่ใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อีกเลขที่หนึ่งนะคะ เลขที่เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง ค่ะ กดเลือกค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร เปรียบเทียบกับเอกเปรียบเทียบกับเอกสารที่ทางร้านค้าเขามาวางบิลนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนแล้ว กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จะพิมพ์เอกสารนี้หรือไม่นะคะ กด No ค่ะ ไม่พิมพ์ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Escape ออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กด Cancel นะคะ ในส่วนการรับวางบิลจากลูกค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ